อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ เราก็จะไป enchant เป็ดกันนะครับ มาแล้วนะจะ นี่นะครับ แล้วก็จะเสกเรือไปเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร แต่ถ้าได้ผมที่ตั้งหมายไว้เนี่ย ผมอยากได้ เอ่ม Abyssal นะครับ ไป enchant แล้วมันจะได้ Abyssal นะครับ ผมอยากได้อันนั้นแหละ ขึ้นเรือกันเลย ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าผมนั้น จะอัปเกรดแล้วได้อะไร ไม่ใช่ดี enchant เออผมพูดผิดตลอดเลยเนี่ย อ่ามาก่อนอื่นเราก็ต้อง จ่ายกับคนนี้ใช่ไหม กี่บาทเนาะ อ่าเท่าไหร่ อ๋อผมรู้ละ นี่นะครับ แล้วก็ไปเลย มาถึงแล้วนะครับ มาก็ออกจากลิฟต์เลย แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละ ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะ หวังว่าน่าจะได้ Abyssal นะครับ มาขอสำรวจก่อนนะ ว่ามีอะไรขายอยู่ที่นี่หรือเปล่า อืม ไม่มีนี่ โอ้โอ เจอ ใครก็ไม่รู้เข้ามานอนตรงนี้ ขอสำรวจก่อนนะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี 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 ไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่างเปล่า อืม นี่นะ เอาเฮ้ยทำไมไม่ถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกมบั๊ก อ่าไม่เป็นไร เอาละครับทุกคนมาดูกันครับ เฮ้ย Abyssal เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ดูเลยนะครับ Abyssal ให้โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการให้ปลานั้นกลายพันธุ์เป็น Abyssal